ไปครับผม ใส่บ่วงกันครับผม หาใส่บ่วงกันครับผม เหมือนเดิมครับ แล้วก็พรานมนคือเก่าครับผม พรานมนคนหมานครับ บรรยากาศรอบๆ ครับผม เขาเจ้าอัดเฟียง เขางามครับแถวนี้ครับ พุ้น มีแต่ควายหนูอาญาอยู่พุ้น อยู่ข้างทางก็ได้ <laughs> ลมๆ ครับ ลม บ่ฮ้อนปานใดครับ แดดอยู่แต่บ่ฮ้อนปานใด มันลมเนาะ กำลังไปฮอดหมายก่อนครับเด้อ ถ่าเบิ่งกันฮอดหมายครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆ 2 นะครับ วันนี้มาหาใส่บ่วงคือเก่าครับผม วันนี้มาเหมือนเดิมครับ พรานมนครับ แจ๋ว วันนี้มาสองคนคือเก่าครับผม มาลุ้นกันครับ จะมีแต้มมีโตบ่ โอ้ เดียมตาเลย เดี๋ยวหาบังหุบก่อน นี่ครับ ทุ่งใหญ่เลยพี่ ลุ่มพี่ครับ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วครับ พุ้นละ สิย่างตามพวนแท่หน้าไปพุ้นละ หาเบิ่งเนาะ มาลุ้นกันครับ แลงนี้สิหมานบ่หมานครับ มันหมานนะ ครับ บ่วงก็เหลือสองหลังสุดท้ายครับผม เว้ยไทยเบิ่งเนาะ สิผ่านมา ฟ้าวใส่ครับ สิใส่นี่ละ นี่ครับ เดี๋ยวสิใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งหลังเดียว สองหลังเนี่ยครับ เบิ่งสองหลังสุดท้ายเนาะ นี่ เลียนขวามานี่ ใส่ลงไปเลย อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยว เลียนมากคือเสียดครับ เห็นบ่ นี่ละ เอา หลังสุดท้ายครับผม นี่ เขาใหญ่มา น้อย เยอะมาน้อยหนึ่งครับ มันใส่ซื้อนั่นครับ นั่น ม้วนไว้ พี่ครับ เยอะมาน้อยหนึ่งเนาะ พอดีใส่ข้างๆ กัน บ่ใส่ เยอะมาน้อยหนึ่งครับ ข้องแล่นขามกันแท้ครับ ปิดตัวเก่าได้บ่ ตัวเก่าเนี่ยหนูใหญ่ จะได้ คิดว่า <laughs> นี่เอาใส่นี่ครับนี่ นี่ ใส่ไปเลย แก้ว แล่นมาคือเสร็จครับ ค่ำแล้วครับพุ่น อีตาเว็นกำลังตกดินครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลงคือเก่าครับผม มื้อนี้เขาเจ้าบ่ทันเกี่ยวข้าวครับนี่ สองแถวไปนี่ครับ นี่ ก็ไปนี่ครับพี่ ขึ้นไปเทิงเนาะ น่าจะเขารถเกี่ยวบ่จักนี่ เขาเจ้าของรถบ่จักครับ <laughs> เกี่ยวรุ่นหมู่นี่เขาเจ้าของรถบ่จักครับ ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้ว ถ้าลุ้นกันแลงนี่ครับผม ไปครับผม ยามหนู ตอนนี้กำลังเดินทางครับผม ขับรถก็ได้ครับขับรถก็เด้อ ปัดหมายจังว่ากันไหมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนแรกครับ ขอกันคือครับผมกับผ่านมน คนร้อยเอ็ดเดี๋ยวเมียอยู่อุบลอำเภอเมือง30ครับ เสี้ยนเสี้ยนครับหมานสองคลิปแล้วครับ สองคลิปผ่านมาเพิ่นหมานครับเพื่อน
ฮะคลิปนี้
ผ่านครับ
เก่า
คลิปนี้กับหมานที่เก้าครับ แก้ว
หมานำกันนะที่เก่า
ไปลุ้นกันครับชีวิตแต่มีโตบ่อู้มืดคักเนาะ บ่มืดดอกเดือนง่ายอยู่มื้อนี้ คุณละครับ ใส่คนละทางครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พุ่นละตอนสุดท้ายพุ่นละยังมาพอกันครับผม มาลุ้นกันครับชีวิตแต่มีโตบ่ มาดูหลังนี้ครับ ได้ยินเสียงครับโอ้ย โอ้ยบักใหญ่เลยครับพุ่น แต้มแรกเข้ามาแล้วครับพุ่น แต้มแรกเข้ามาแล้วครับพุ่นโอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพุ่น เก๋ว หมานแล้วครับแต้มแรกเข้ามาแล้วหมานแล้วครับพุ่น เก็บก่อนนะครับเก็บก่อนเลย เหมือนกันจ้าๆเลย เก็บก่อนนะครับลุ้นกันหลังต่อไปครับผม อุ้ยเห็นดินได้ไกลเลยครับพุ่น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 ครับพุ่น อุ้ยเห็นดินได้ไกลเลยพุ่น โอ้ยบักโทนนี่แหละครับผม บักใหญ่แล้วครับผม บักใหญ่แล้วครับผมพุ่น อุ้ย หมานอีกแล้วครับแต้มสองแล้ว แต้มสองแล้วครับ พี่ครับพี่ อ้าวเก็บก่อนเลยครับเก็บก่อนลุ้นกันหลังต่อไปครับผม หลังนี้บ่วงเสียอีกแล้วครับนี่ใช่วิธีครับไม่มีไม้เฮา หุ่นครับเห็นดินอยู่หุ่นครับ หุ่นครับหุ่น เห็นดินอยู่นี่ครับ ใช่ล่ะอุ้ยหุ่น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 พี่ครับพี่ครับ พี่ครับมานี่แล้วครับ มานี่แล้วครับมานี่แล้ว อุ้ย อุ้ยลูกมัน <laughs> ใส่จุ๋มจิ๋มครับ ใส่หน่อยครับใส่หน่อย ลูกมันครับเก็บก่อนนะครับเก็บก่อน หลุดกันหลังต่อไปครับ พี่ครับเอาอีกแล้วครับพุ่น พุ่น มาอีกแล้วครับ อุ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับพุ่นครับ ใสใสโตมันพี่ รุ่นเท้าๆครับ ไม่ใหญ่ปานใดครับพี่ ตัวใหญ่เขาเอาไปเบิดแล้วครับ เก็บก่อนนะครับเก็บก่อนหลุดกันหลังต่อไปครับผม โอ้ยบางเนี่ยครับขวดออกไม่ไหมเลยครับพี่ แต่มันบ่แล่นเนาะครับเนาะแต่ว่าพูดเห็นดินแล้วครับโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่พี่ พี่พี่มานี่มานี่เสร็จ เสร็จ ดูกันจ่าๆครับผม ดูกันจ่าๆครับผมนี่ เบิ่งกันจ่าๆโหลดพี่เห็นเหรียญน้ำเลยพี่ เจ๋ว พี่เอาก่อนนะครับเอาก่อนเดี๋ยวมันขาดครับเดี๋ยวมันหลุด โอ้โหหลังนี้เอาอีกแล้วครับ หลังนี้อีกแล้วครับมีแต้มอีกแล้วครับ หลังนี้ลูกมันครับพี่ พี่ครับหลังนี้ลูกมันครับผม บักน้อยครับบักน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาเลยครับมือนี้เฮ้าหมาเลย มือนี้หมาเลยหมาเลย พี่เตรียมหน่อยเฮ้าลูกมัน แก้วเก็บก่อนนะครับเก็บก่อน อุ้ยมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับผมพูด พูดครับพูด พูด พูดครับพูด เห็นไหมพูดพูด หมานี่แหละครับหมานี่แล้วครับผม ผ่านก้อนเฮ็ดแล้วผ่านก้อนเฮ็ดแล้วพูด พูด พูด พูดครับ เก็บก่อนนะครับเก็บก่อนเด้อ ลุ้นกันหลังต่อไปครับผม เยี่ยมสุดหมานครับหมานนะครับมือนี้ เรียบร้อยอีกแล้วครับคุณ เรียบร้อยอีกแล้วหาบวงไม่เห็นว่าหันนี่ อู้ยคุณ คุณครับคุณ ตัวสีอันนุ่มๆครับผมคุณ นี่ครับ หมานนี่แหละครับผม จักแต้มที่เท่าไดล่ะครับจำไม่ได้แล้ว พี่ แจ๋วมือนี้ พานก่อนสุดยอดครับหมานหมานครับสุดหมานเลยมือนี้ เก็บก่อนนะครับเก็บก่อนดุนกลางหลังก็ไปครับเหลือ บ่หลายแล้วครับบ่วงเหลือบ่หลายดอก สรุปผลงานครับคุณ เอาออกเบื้องว่าใดแล้วครับมันสิโดดออก ครับเห็นว่าคุณ พี่ เดี๋ยวมือนี้สุดยอดครับ ที่มือมัวได้เลย อย่ามันโดดครับอย่ามันโดดนั่นนั่นนั่นโอ้โห <laughs> อย่ามันโดดออก โอ้ยกัดกันปากแตกไปเลยครับคุณ มือนี้โคตรหมาเลยครับ คุณครับเบิ่งกันจ้าๆเลยเอาให้เบิ่งไว้ครับคุณ พี่ ใส่ตัวละ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับ มือนี้สุดยอดเลยครับคืนนี้ครับ8ตัว แจ๋ว มันหมานนะ ผ่านม่นบ่ทันมากครับผ่านม่น ผ่านม่นบ่ทันมากครับ ให้มาก่อนเดี๋ยวสิไทยเบิ่งครับ ผ่านม่นได้ยักแต้มครับผม มื้อนี้ผ่านก่อนหมานอยู่ครับ7 8แต้มครับผมแจ๋ว ผ่านม่นมาแล้วครับผม มาเบิ่งของเพิ่น โอ้ เพิ่นก็ได้อยู่ครับ3แต้มครับ
ประมาณนี้โอ้
ได้อยู่
ไปจังว่ามัน ตายว่ามัน
หือ
น้ำจอก
ระวัง <laughs> ปวดล่ะ
ปลดหรือบ่ เอาปลดมันก็บ่มัดเลยหั่น
บ่มีแนวมัด
โอ้บักนี่
ท่านมนต์ได้3แต้มครับ แจ๋ว ค่อยเอาหญ้าใส่มาหั่น เอาเฟียงใส่
ใช่ต้นบัวมันนี้โผล่มา
อืม ได้อยู่
ไข่ตัวเลยถึงหนูนี่แถวป่าเขาต้น
เมียนแถวต้น
ว่าแล้วนี่ขอนเอเรอยู่ป่าเขานะ จักตัว
ได้คนละหมองคนละหมองครับ
มันเป็นจุด
เป็นจุดไป แก้ว
นะหมาน
คืนนี้หมานครับหมานเหมือนเดิมครับผม
นี่ เอาเนี่ยมัดไว้เอาด้วยฮะ
สุดยอด นี่ครับ แก้ว คนเอียงแล้วนะ สู้กันวะ กบ โอ้โห
ตา เห็นตาเห็นหน้า
ปอดพี่น้อง
คุบเอา
ขึ้นหมานกบเถาครับ เมียนอยู่หวังมีน้ำ เอ้า กูก็ได้เห็นหยังอยู่หวังห้ามือ ไม่สิโพดหลาย
กบนายหัวเขียว
โอ้ย
เขาเนี่ย
เขาใหญ่ครับพี่ ห้องกระโดด โอ้บาดถึงหนูบาดถึงกบบาด
เอาเนี่ยมัดไว้
เดี๋ยว หารุ่นกันมื้ออื่นครับผม มื้อนี้สุดยอดครับมันหมาน
ยางรถมันหัว
ฮะ
ยางรถมันหัวบ่
เมียนมันยางซึมไหม
โอ้ บาดเจ็บแกเลย
เสาแล้วครับเสาแล้วครับ หายามบ่วงครับหากูบ่วงครับ มื้อนี้ขี่คันเดียวครับ มากันครับมันหนาว <laughs> มาลุ้นกันครับจะมีแต่มีโตวะครับ เช้านี้แก้ว สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ขอครับผ่านก่อนที่เราครับ ผ่านหมดครับ กูบ่วงครับผมเช้านี้ มื้อคืนหมานครับมื้อคืน หมานเลยครับ
หมานนะพันก่อนหมานนะครับเมื่อคืนนี่บ่แม่นเป็น 10 แต้ม
ขึ้นหมานคักๆเลย บ่ถึงดอก7-8แต้มแล้วมื้อคืนนี่แต้มน้อยๆ บรรยากาศตอนเช้าครับ
ร่ำจังเห็นบ่เนาะเดี๋ยวไฟมา
เหมือนเดิมครับผมหากูบวงครับมันๆนะ ไป เรียบร้อยครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับคุณ แต้มแรกมาแล้วครับคุณโอ้แบบโทนใหญ่แล้วครับเขียว โทนใหญ่เลยครับคุณเมืองหลอดเขียว เก็บก่อนนะครับเก็บก่อนเนอะแต้มแรกมาแล้วครับเช้านี้ครับ มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับใส่ไหนมันเบิ่งใส่โอ้ย ใส่กระเทาะ ใส่จุ้มจิ้มครับเบิ้ง ครับ ใส่หน่อยๆครับผม เก๋ว ที่ว่าเห็นหลังยิงกับดินกันครับนี่หลังอยู่นี่กับดินกันครับ พุ่นพุ่นพุ่น ใส่เดียวกันครับ <laughs> ใส่เดียวกันเลย ใส่เดียวกันเลยครับ นี่ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับ ใหญ่ขึ้นมาแน่เล็กน้อย เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนนะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ใส่เดียวกันอีกแล้วครับผม โอ้ย พี่เอาอีกแล้วครับพูด ใส่เดียวกันอีกแล้ว ใส่จุ้มจิ้มครับใส่น้อยๆครับลูกมัน แจ๋วเก็บก่อนนะครับเก็บก่อน ไปแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับพูด ครับ อยู่ในหุ่นครับ เดี๋ยวพูด นั่น เห็นไหมครับ แจ๋วพี่หมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วครับพี่ ตัวเท้าๆเนาะแจ๋ว เอาก่อนนะครับเก็บก่อนเก็บก่อน หมานอีกแล้วครับพูดติดยังโมเมนหนู <laughs> โอ้ติดของแปลกอีกแล้วครับกระแตครับ อันนี้กระแตนะครับเนาะ แก้วเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนให้เบิ้งทางบ่ได้ ยังครับเห็นดินแต่ไกลเลยพูดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ นี่ละสองหลังสุดท้ายโอ้ยบักใหญ่เลยครับ บักโทนใหญ่เลยพูด ช็อตเด็ดเท่ามันนี่ แก้วพูดครับ ครับผม พูดครับพอแล้วครับตัวใหญ่ๆครับ ว่าหันได้ลูกมันครับ แก้วพี่ สุดยอด มันๆครับผมเก็บก่อนนะครับเก็บก่อน เรียบร้อยครับ ไม่ได้กูนะครับเนาะบ่วงไม่ได้กูครับใส่ไปอีกครับ มันสีคือๆอยู่ครับ เบื้องผลงานเฮา เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องหลังก่อนครับ มาดูผลงานครับพี่พานม่นเพิ่นจัด โอ้ย มีตัวเท้าๆใหญ่ๆเลยครับ
หาแต้มครับ
พี่หาแถมเบื้อง เบื้องของพาดก่อนบาดมีตัว น้อย
โอ้มินิโอ้งามอยู่งามอยู่ครับ
ๆนี่ตัวรุ่นมินิครับ
งามงามงาม
นี่
ยังก็มีกระแตก็มี
กระแตกัน
อ่ะ
ติดหอกระแต
อืม
โอ้
มานมานมาน
หมานครับหมาน นี่สุดยอดครับหมานอยู่ครับ แจ๋วหมานหมานครับผมหมานหมานครับพูน มีตัวเท้าๆใหญ่ๆครับตัวนี้ก็ใหญ่กัน น้อยๆก็มี แจ๋วหมานหมานครับ หมายนี่สุดยอด
ใส่ว่านก็บ่ถือ
มันบ่เหลือเนี่ยผมว่านี้
ไม่เหลี่ยมไปไหนนี่
ตอนนี้เรามายาม
ไม่ต้องเจ
ปลาไหลครับ มายามบางวันครับรอบนี้ครับ จ้วงผีควายหนูครับพูดโอ้โหใหม่ๆเลย คือว่าครับคือว่า
ยังขี้ตมบ่นะ
ปึ๊บ
ยังวะ นักเลย
ล้างออกเลย ขี้ตมเข้าไปได้อยู่
ตมเลื่อน เนี่ย นี่
มีโตครับมีโตมา
มีแต้มครับมีแต้ม
มีแต้มครับ โอ้ยระดับนี้ครับ
มาอยู่ก็เป็นนั่งหนัก
เออ
พี่
เอา
นี่ครับ มีแต้มครับมีแต้ม
มีแต้มครับ
นั่นครับ
ครับ
มาแล้วครับ
โอ้โหบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
มาแล้วครับ
บักใหญ่เลยครับปุ่นเมืองโหลดโอ้
มาแล้วครับ อืด
แจ๋ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ เบิ่งกันหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งหลังที่สองครับที่มีแต้มบ่ครับผม จบ นี่ยัง
นี่ครับนี่
มีแต้มอีกแล้วครับมีแต้มอีกแล้วครับ
เนี่ยบอกเอียน
มีแต้มอีกแล้วเดี๋ยว
อันนี้
เอานี่ละ เย็นซื้อ
เอียนบ่สิ่งเงี้ย
ปลาไหลครับปลาไหล มาเบิ่งกันครับ เงียหรือเอียน <laughs> กันเนี่ยหรือว่ามันเอียนแล้วแหละแนวนี้ เท่เลยเท่เลย
มันแมนอยู่นะครับ มันแมนอยู่ครับ
เท่เลย
แมนอยู่ครับโอ้โห
จวดโอ้โห ผมใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้หลังสองมาแล้วครับคุณ
ไอ้ยะ ไอ้ยะครับ
สุดยอดครับผมตูนกันหลังต่อไปครับผม
มา
ดูหลังที่สามครับผม หลังสามครับสิเป็นไงครับ
บ่มีครับหลัง
หลังนี้ไม่มีครับหลุนหลังต่อไปครับผม มาดูหลังที่สี่ เบื้องหลังสี่ครับผมสิมีตัวปะครับ ปึ๊บ
เบาครับ
เบาครับไม่มีแต้มครับผม เบื้องหลังต่อไปครับผม มาดูหลังที่ห้าครับ หลังหาวังไหนหลังนี้ หลังนี้ว่าไง
เบาครับ
เหมือนเดิมครับผม สูตรกันหลังต่อไปครับผมใช้ไปอีกใช้ไปอีก ดูหลังที่หกครับหมานหรือว่าหมานครับหลังนี้ครับ ปึ๊บ
นี่ครับนี่ครับ
มีแต้มครับมีแต้มครับ ไปไปครับมีแต้มครับมีแต้ม แต้มครับมีแต้ม ไปเบิ่งกันเลยครับผม บักใหญ่หรือน้อยครับ สีใหญ่หรือสีน้อยอีกครับผม มาดูกันเลยครับผมเบิ่งกัน จวด จู
เฮ้ย
ย
โอ้โห
โอ้โหบักใหญ่เลยครับพี่น้องพูดนะ โอ
โอ้้มันหมอ
ยังหมาเลยครับ เก๋ว
หมอสั้น
ขานมนเสียนครับ
หมอสั้นฟังเลย
เรียบร้อยครับผม
หมันครับหมัน
หานครับมือนี้สุดยอด แก้วใส่อีกใส่อีกครับผม มาดูหลังที่6ครับผมจะเป็นไงครับหลังนี้ครับ
ไอ้ยะ
เหมือนเดิมครับเบาครับ ยังไม่มีแต้มครับ ลุ้นกัน เบิ่งกันหลังต่อไปครับผม มาดูหลังต่อไปครับผมเบื้องหลังนี้ครับหลังที่7ครับ จะเป็นไงครับ
นี่เตรียม
มีแต้มครับมีแต้ม มีแต้มอีกแล้วครับผม
เตรียมนี่เตรียม
มีแต้มอีกแล้วครับผม หมานี่แล้วครับหมานี่แล้ว แต้มซี่มาแล้วครับแต้มซี่มาแล้ว บักใหญ่อีกแล้วครับบักใหญ่อีกแล้ว
นี่บ่นี่บ่
มาลุ้นกันครับ เบิ่งกันคักๆเลยครับผมอี ปวด บ่ปานใดครับตัวน้อย
ว่ามันไหนครับ เว้น
สุดยอดครับ แจ๋วเบิ่งกันหลังต่อไปครับหลังสุดท้าย
นี่เตรียมหลังสุดท้ายครับ
มาดูหลังสุดท้ายครับผม เบิ่งหลังสุดท้ายครับ มีแต่มีตัวป่ะครับผม
นะ นี่ครับนี่
มีครับมีแต้มครับมีแต้ม มีแต้มอีกแล้วครับอุ้ยมาเลยครับ ปลาไหลเฮา มาดูกันครับผมมาเลยครับมาเลย สีใหญ่หรือสีน้อยครับผม
อยู่กันยาวๆ
เบิ่งกันเรื่อยๆครับ มาดูหลังสุดท้ายครับผม
ครับ
เบื้องหลังอุ
อืด้
ย
อุ้ยตุย
อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยครับตัวนี้
โอ้ ย
แข็งกระทึดเลย
ตุยแล้ว
ไม่เป็นไรครับ โอ้โหย่างหมาเลยครับผม โอ้ย2 โลพออยู่ครับ พี่น้องเอ้ยอะไร คุณนะ
ปิตยาน
ตัวยานปะครับ ย่ามเห็ดแล้วเสียวดิ <laughs> ย่ามเห็ดแล้วคือว่าเป็นตะยาน มันข้าวข้าวครับอะไรนี่ เห็ดแล้วนี่ข้าวข้าวครับ
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิด <laughs> เรียบร้อยครับหมานครับสู้เลย ดีเรียบร้อยผ่านม่นครับคนร้อยเอ็ดเด็กเมียอยู่ อุบลครับอำเภอวัง30
ครับผม
ไปเรียบร้อยครับ
หากินตามภาษาบ้านนอกเข้าครับ
อายุหากิน
หา
ตามบ้านนอกเข้าครับพอได้กินอยู่ครับ หาหนูกับหมานหาปลาไหลกับหมานครับผม หาเมียเอ้ยเมียใดผู้เดียวเลย <laughs>
หาเมียหมาอะไร
โอ้ยเมียสองเลยครับนี่เมียสองเมียสามเลยนี่ แจ๋ว
หาเมียเข้าหมานะครับ
หาเมียเศร้าหมานแล้วครับ เอาผู้นี้ล่ะเพื่อนมา
ที่มันต่อไปที่ผู้เดียวหรอพี่
ครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมลุ้นกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับผม